สวัสดีครับนักเรียน ที่จะสอบเคมี o-net ที่นักเรียนไม่ไม่เน้นวิทยาศาสตร์นะครับหรือพวกสายศิลป์เองชุดนี้เป็นชุดที่สามที่จะมานำเสนอให้นักเรียนตรวจสอบความรู้และก็ความพร้อมของนักเรียนนะครับว่านักเรียนนั้น จะสามารถ ทำเคมี o-net เต็มได้ไหมนะจุดมุ่งหมายเราต้องการทำให้เต็มเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการคิดคะแนน admission นะครับโอเคครับเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่า ในข้อแรกครูมี แนวข้อสอบที่จะ สร้างความสนใจให้นักเรียนได้อย่างไรเขาบอกข้อใดเป็นข้อความที่ถูกต้องสำหรับตารางธาตุปัจจุบันสำหรับตารางธาตุปัจจุบันนะครับ เขาบอกเจเจทอมสันได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งตารางธาตุปัจจุบัน ถูกหรือผิดนะครับผิดแน่นอน เพราะเจเจทอมสันนั้นเป็นเรื่องของแบบจำลองอะตอมไม่ใช่ตารางธาตุเพราะถ้าเป็นบิดาแห่งตารางธาตุปัจจุบันต้อง เมนเดเลฟนะครับ การจัดเรียงธาตุจากเลขอะตอมน้อยไปหามากทั้งหมู่และคาบถูกต้อง ธาตุในหมู่เดียวกันมีความเป็นโลหะลดลงจากบนลงล่างผิดเพราะความเป็นโลหะนั้นจะเพิ่มจากบนลงล่าง ธาตุในคาบเดียวกันมีความเป็นอาหะอะโลหะลดลงจากซ้ายไปขวาผิด นะฮะถ้าโลหะนะใช่แต่อะโลหะจะเพิ่มจากซ้ายไปขวาของคาบนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อความที่ถูกก็คือข้อที่สองนั่นเองเราจะเรียงธาตุในหมู่ในคาบของตารางธาตุปัจจุบันด้วยเลขอะตอมจากน้อยไปหามากทั้งหมู่และทั้งคาบเลยนะครับ เอาละครับเห็นไหมฮะจุดประเด็นที่นักเรียนจะต้องสนใจ นะฮะเป็นหลักๆที่เขาจะมาตรวจสอบนักเรียนเอาละครับเรามาดู ในข้อต่อไปกันดีกว่า เขาบอกธาตุในข้อใดที่มีความเป็นอะโลหะมากที่สุด นะครับ คาร์บอน ไนโตรเจนออกซิเจนฟลูออรีนนะครับ เราพบว่า คาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนฟลูออรีนเป็นธาตุในคาบเดียวกันคือคาบที่สองเหมือนกัน แล้วก็เรียงลำดับมาอย่าลืมความเป็นอะโลหะ เพิ่มจากซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้น ธาตุที่มีความเป็นอะโลหะมากที่สุดก็คือฟลูออรีนในกลุ่มนี้นะครับเราก็ได้เป็นฟลูออรีนนะครับ เอาล่ะครับมาดูในข้อที่ต่อไปกัน ว่าเขาจะตรวจสอบอะไรเรา ข้อใดที่ระบุความแตกต่างของแบบจำลองอะตอมลำดับแรก กับลำดับที่สองถูกต้องเพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างลำดับแรกกับลำดับที่สองถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องเน้น อยู่ที่ตัวแรกเป็นหลักนะครับว่ามันต่างจากตัวที่สองตรงไหนนะครับ เขาบอกแบบจำลองอะตอมของดาลตันต่างจากแบบจำลองอะตอมทอมสันคือมีอนุภาคมูลฐานผิด นะครับ นะอันนี้เรื่องของอนุภาคมูลฐานนี้ การแตกต่างเนี้ย มันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับ รัตเทอร์ฟอร์ดนะครับแบบจำลองอะตอมดาลตันนี้ไม่มีต้องบอกว่าไม่มีอนุภาคทอมสันนั้นมีอนุภาคนั่นเอง ต่อไปครับข้อสองแบบจำลองอะตอมทอมสันต่างจากแบบจำลองรัตเทอร์ฟอร์ดคือไม่มีนิวตรอนในทอมสันแต่รัตเทอร์ฟอร์ดมีนิวตรอนนั่นเองนะครับ แบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดต่างจากแบบจำลองอะตอมของโบคือมีชั้นของอิเล็กตรอนผิด รัตเทอร์ฟอร์ดนั้นยังไม่สามารถบอกได้ว่าอิเล็กตรอนนั้นอยู่อย่างไรนะครับ อ่ะข้อสามแบบจำลองอะตอมโบต่างจากแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกคืออิเล็กตรอนเคลื่อนที่แบบคลื่นนั่นเองนะฮะอันนี้ผิด เพราะ อิเล็กตรอนของโบต่างจาก ของกลุ่มหมอกก็คือ อิเล็กตรอนของโบนั้นเคลื่อนที่เหมือนการโคจรของดาวเคราะห์ยังไม่พูดถึงเรื่องคลื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นของตัวหลังนะฮะที่จะต่างจากตัวจากลำดับแรกแต่เราเน้นลำดับแรกต่างจากลำดับที่สองอย่างไรเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อสองครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในการพูดถึงความแตกต่างตรงนี้ เอาละครับดูต่อไปกัน ข้อที่สี่ เราจะมีปัญหาอะไร เขาบอกว่าข้อใดที่อนุภาคมีจำนวนนิวตรอนกับอิเล็กตรอนเท่ากัน อันนี้นะครับจำนวนนิวทั้งนิวตรอนและอิเล็กตรอนต้องเท่ากันด้วย ให้มาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่ เราก็ต้องหา อันดับแรกเราหาปั๊บเนี่ยเพราะอันนี้เขาต้องการให้ตรวจสอบว่านักเรียนนั้นสามารถระบุอนุภาคมูลฐานได้หรือไม่นั่นเอง นะครับมันเมื่อเราหาแล้วปั๊บเนี่ยจะพบว่า ตรงโบรอนเนี่ยได้แต่ตัวแรกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งคู่จึงข้อนี้จึงไม่ถูกต้อง ข้อสอง นิวตรอนเจ็ดอิเล็กตรอนเจ็ดแต่นี้นิวตรอนแปดอิเล็กตรอนสิบอันนี้ก็ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้นิวตรอนสิบอิเล็กตรอนสิบอันนี้นิวตรอนสิบอิเล็กตรอนสิบข้อนี้แหละเป็นข้อที่ถูกต้องทั้งนิวตรอนและอิเล็กตรอนเท่ากันทั้งคู่ก็เท่ากันด้วยนะครับ สำหรับข้อสี่ นิวตรอนนะ สิบสองแต่อิเล็กตรอนสิบ อันนี้นิวตรอนสิบสี่แต่อิเล็กตรอนสิบนะอิเล็กตรอนนี่เท่ากันแต่นิวตรอนไม่เท่าเพราะนั้นคำตอบของเราต้องเป็นข้อสามอย่างแน่นอนเพราะนั้นก็สิ่งนี้หนึ่งเดียวก็คือจุดมุ่งหมายเขาต้องการตรวจสอบว่านักเรียนสามารถจะหา อนุภาคมูลฐานได้หรือไม่เท่านั้น มันยังไงตรงนี้ก็จะเป็นจุดออกอยู่ดีครับแต่จะตั้งคำถามอย่างไรซึ่งทั้ง ชุดต่างๆที่เรานำเสนอไปแล้วเนี่ยก็มีการตรวจสอบนี้ทุกครั้ง และรูปแบบต่างกันออกไป เอาละครับเรามาดูในข้อที่ห้ากันว่ามันน่าสนใจยังไงข้อข้อใดเป็นสารประกอบโควาเลนต์ที่มีจำนวนพันธะมากที่สุด ให้สูตรเรามานะครับ ให้สูตรเรามา สิ่งที่เป็นเคล็ดลับของ ตรงนี้ก็คือว่า ถ้าเราจะหาจำนวนพันธะโควาเลนต์เราเอาจำนวนอะตอมของอะโลหะทั้งหมด แล้วมารวมกันแล้วลบด้วยหนึ่งนะครับในกรณีที่โมเลกุลนั้นไม่ได้ต่อกันเป็นแบบวงนะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง ข้อแรก อะตอมทั้งหมด หนึ่งกับอีกเจ็ดเป็นแปดเพราะนั้นจำนวนพันธะก็แปดลบหนึ่ง เจ็ดพันธะ อันที่สองสี่ นะรวมกันสี่ลบหนึ่งเหลือสามพันธะ อ่ะข้อสาม สี่ลบหนึ่ง สามพันธะเหมือนกัน ข้อที่สี่ สิบเอ็ดลบหนึ่ง สิบเพราะฉะนั้น ข้อสี่จึงมีจำนวนพันธะโควาเลนต์มากที่สุด คำตอบก็ต้องเป็นข้อที่สี่นั่นเองนะครับนี่คือลักษณะที่นักเรียนจะต้อง เพิ่มเติมไปนะครับในการหาจำนวนพันธะโควาเลนต์เอาจำนวนอะตอมของอะโลหะทั้งหมดแล้วลบด้วยหนึ่งนะครับ นี่คือการระบุจำนวนพันธะโควาเลนต์จดไว้นะครับนะตรงนี้มัน โอกาสมีนะครับ ต่อไปครับในข้อที่หก ธาตุในข้อใดที่มีพันธะไอออนิกกับคลอรีนพันธะไอออนิกกับคลอรีน เขาให้ ชื่อธาตุมา เรามาดูก่อนว่าพันธะไอออนิกนั้นเกิดจาก โลหะกับอะโลหะ เพราะฉะนั้นธาตุที่จะมีพันธะไอออนิกกับคลอรีนได้คลอรีนเป็นอะโลหะเพราะฉะนั้นธาตุที่จะมาจับกับคลอรีนแล้วเป็นไอออนิกได้ต้องเป็นโลหะ เรามาดูคำตอบตัวเลือกของเราทั้งสี่คำตอบ นะครับเราก็จะพบว่าลิเธียมเป็นโลหะ สิ่งข้อสังเกตหนึ่งก็คือโลหะจะมีคำลงท้ายด้วยคำว่าเอี่ยม เป็นส่วนใหญ่แต่ก็มีเหมือนกันที่ไม่ลงท้ายด้วยคำว่าเอี่ยมแต่เป็นโลหะนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้น คำตอบนี้ต้องเป็นลิเธียมนั่นเอง เอาละครับดูข้อต่อไปข้อที่เจ็ดครับ ข้อที่เจ็ดเขาบอกข้อใดเป็นสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เอาละครับมีไฮโดรเจนออกซิเจน ไฮโดรเจนกับไฮดรอกไซด์ไอออน น้ำกับ ออกซิเจน น้ำกับโอโซน การสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะได้น้ำกับออกซิเจนนั่นเองอันนี้เป็นปฏิกิริยาในหนังสือเพราะฉะนั้น ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งข้อสอบ o-net เขาจะเน้นในหนังสือที่สสวทเป็นผู้ออก เป็นผู้ออกมาเป็นตัวแกนหลักนะครับเพราะนั้นปฏิกิริยาเหล่านี้นักเรียนก็ควรที่จะรู้จักว่ามันมีสารต้นตัวไหนสารผลิตภัณฑ์ตัวไหนเพราะมีอยู่ สี่ห้า สมการเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ ลองไปดูในข้อต่อไปสมการเคมีในข้อใดเป็นปริยาสันดาปของเชื้อเพลิงวงเล็บถ่านหิน นะเชื้อเพลิงที่เป็นถ่านหินนะครับ ให้ปฏิกิริยามาทั้งสี่ปฏิกิริยาแรกเป็นการสันดาปไหมเป็นแต่มีเทนเป็น เชื้อเพลิงที่มาจากแก๊สธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่ใช่ถ่านหินก็คือมีคาร์บอนอย่างเดียวนะครับเป็นหลักเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องได้สมการที่สองเพราะ ไอ้เจ้าสมการสามเป็นไฮโดรเจนปฏิกิริยาสันดาปของไฮโดรเจนเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นปฏิกิริยาเช่นอันนี้ไม่ใช่ปฏิกิริยาสันดาปแต่เป็นปฏิกิริยาเติมไฮโดรเจนในข้อที่สี่เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็นข้อที่สองนั่นเองเอาละครับข้อข้อที่เก้านะครับข้อใดระบุชนิดของปฏิกิริยากับตัวอย่างสอดคล้องกันนะครับ เรามาดูในข้อแรกนะครับ ปฏิกิริยาการสลายตัวของผงฟูหรือผงฟูนะครับ อ่าเราจะเห็นได้ว่าสารที่เขาให้มานั้นไม่ใช่ผงฟูเพราะผงฟูก็คือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตแต่อันนี้เป็นโซเดียมคาร์บอเนตหรือที่เราเรียกว่าโซดาแอชเพราะนั้นข้อหนึ่งไม่ถูกต้องไม่สอดคล้องข้อสองเป็นปฏิกิริยา ระหว่างอ่า โพรเพนกับออกซิเจนแต่ได้กรดแล้วก็อัลดีไฮด์อย่างนี้ไม่ใช่การเผาไหม้เพราะการเผาไหม้ต้องได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเป็นหลัก อันที่สามปฏิกิริยาในการเกิดกรดเราจะเห็นได้ว่ากรดซัลฟิวริก นะแล้วสลายได้ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์กับน้ำอันนี้เป็นการดึงเอาน้ำออกไม่ใช่เกิดกรดถ้ากรดจะต้องเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับของอันนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกต้อง ข้อสี่ปฏิกิริยาการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับ นะเราเห็นว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สลายตัวได้น้ำกับออกซิเจนเพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็นข้อที่สี่นั่นเอง อ่าดูกันครับข้อที่สิบครับพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ นะเขาให้สมการแมกนีเซียมทำยากับกรดไฮโดรคลอริกได้แมกนีเซียมคลอไรด์และก๊าซไฮโดรเจนมีการจับ เวลากับปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นแต่คำถามดูให้ดีนะฮะแตกต่างจากชุดอื่นๆเขาถามช่วง ยี่สิบ กับสามสิบนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องหา สมการยังคงเหมือนเดิม ใส่นะเอาสามสิบตั้ง ลบด้วยห้า ของปริมาณก๊าซไฮโดรเจนที่ห้าที่ยี่สิบนะแล้วก็เวลาสามสิบลบยี่สิบก็ออกมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง ลิตรต่อวินาทีคำตอบก็คือข้อ หนึ่งนั่นเอง เพราะนั้นถ้าเฉลี่ยก็ต้อง ศูนย์ แล้วก็สุดท้ายแต่อันนี้เป็นช่วงๆนั่นก็คือสิ่งที่เป็นไปได้เขาจะถามเฉลี่ยแล้วก็ช่วง นะครับแล้วแต่ว่าจะออกในรูปไหนของเราก็เป็นสิ่งที่เขา จะถามได้เพราะในการทดลองในหนังสือมีให้นักเรียนหาทั้งเฉลี่ยและทั้งช่วงนั่นก็คือจุดที่เขาจะเอามาออกนั่นเองนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการจบในช่วงที่หนึ่ง